มาดูกันที่มุมของภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็ความเชื่อมั่นของบรรดาผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆของโลกกันบ้างค่ะ ล่าสุดทาง JP Morgan นะคะ เขาได้เปิดเผยผลสำรวจที่ไปสำรวจความคิดเห็นของบรรดา CFO นะคะ แล้วก็บริษัทบริหารทรัพย์สินชื่อดังทั่วโลก ปรากฏว่าเขามองภาพรวมเศรษฐกิจโลกนะคะในปีหน้าอาจจะเสี่ยงต่อการเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งในส่วนของเศรษฐกิจไทยเองก็ยังคงเผชิญกับหลากหลายปัจจัยรุมเร้า ส่งผลทำให้ GDP ไม่ได้โตตามที่คาดหวังก็คือโตต่ำกว่าระดับ 3% นั่นเอง ผลการสำรวจจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงินค่ะ หรือว่า CFO แล้วก็เจ้าหน้าที่บริหารทรัพย์สินที่ประจำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของบริษัทชั้นนำทั่วโลกที่จัดทำโดย JP Morgan นะคะที่เซี่ยงไฮ้ในเดือนตุลาคม มีมุมมองต่อเศรษฐกิจโลกนะคะ บอกว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกถดถอยถือเป็นความเสี่ยงที่สำคัญของภาคธุรกิจในอีก 6-12 เดือนข้างหน้าโดยเกือบ 1 ใน 3 หรือประมาณ 30% ของผู้ตอบแบบสอบถามมากกว่า 150 รายจาก 130 บริษัทระดับโลกค่ะ เขาจัดอันดับให้แนวโน้มการถดถอยของเศรษฐกิจโลกนะคะ ถือเป็นความเสี่ยงสูงสุด ตามด้วยอีก 27% ก็ออกมาแสดงความกังวลต่อผลกระทบจากภาษีนำเข้าทั่วโลกและ 24% ก็มองว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของตลาดเกิดใหม่ที่ชะลอตัวลง ถือเป็นความเสี่ยงสูงสุด ส่วนความกังวลด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ คิดเป็น 10% ผลกระทบจาก Brexit คิดเป็น 9% ตามมาเป็นอันดับ 2 และ 15% ก็ตอบว่าบริษัทตัวเองอาจจะพิจารณานะคะที่จะย้ายกำลังการผลิตไปที่ประเทศอื่นๆหม่อมหลวงชโยธิตกฤดากรกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์ JP Morgan ประเทศไทยค่ะ ออกมาเปิดเผยบอกว่าตลาดเกิดใหม่ส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบนะจากความตึงเครียดของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน ส่งผลให้ตัวเลขการส่งออกของประเทศไทยปรับตัวลดลง ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงวัฏจักรการลงทุนที่ชะลอลงขณะที่ภาคการลงทุนในส่วนของเอกชน ก็ได้รับผลกระทบนะคะจากการนำเข้าสินค้าทุน หลังจากที่ทรงตัวในระดับที่ดีในช่วงแรกของปี ทั้งนี้คาดการณ์ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีก 0.25% ในไตรมาส 4 ของปี 2562 เพื่อกระตุ้นอุปสงค์ภายในประเทศค่ะ หลังจากที่คงดอกเบี้ยไว้ในเดือนกันยายน ซึ่งทาง JP Morgan นะคะก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยจะเติบโตในอัตราที่ชะลอลง ตัวเลข GDP ก็อยู่ที่ 2.9% ในปี 2562 จากปีที่ผ่านมาโตได้ 4.1% ส่วนปีหน้านะคะก็ forecast คาดการณ์ว่าน่าจะโตได้ประมาณ 3% นั่นเองค่ะ